สวัสดียามเช้าๆนะครับ ชาวสวนยางแล้วก็ชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับ เช้าๆแบบนี้ของทุกๆวันนะครับ เวลากรีดยางเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ มานะครับมาตรวจสอบดูว่าน้ำยางนะครับที่กรีดช่วง ตีสามนะครับแล้วก็เสร็จช่วงเจ็ดโมงเนี่ยนะครับน้ำยางเนี่ยมันจะไหลขนาดไหนนะครับมันจะทำให้เรามีความสุขแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะพามาดูน้ำยางกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นน้ำยางนะครับสายพันธุ์หกศูนย์ศูนย์นะครับซึ่งวันเมื่อคืนนี้นะครับก็ฝนตกมานิดหน่อยเนาะเรามาดูการหยดของเขานะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเม็ดใหญ่นะครับไหลสะดวกเนาะอันนี้สายพันธุ์หกร้อยนะครับกรีดไม่ได้เบียด นะครับเพราะว่าถ้าเราเบียดเข้าไปมากๆเนี่ยมันจะทำให้ น้ำเลี้ยงนะครับเขาจะเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราต้องเอาน้ำเลี้ยงนะครับไปเลี้ยงใบเขาเพราะว่าใบเขาเนี่ยมันร่วงหมดแล้วนะครับ ก็ร่วงยังไม่หมดนะครับแต่ว่าค่อยๆร่วงเนาะนะครับมันจะทำให้สามารถที่จะสร้างใบใหม่ได้สมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ให้น้ำยางเรา เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับในเรื่องของน้ำเลี้ยงเนาะเดี๋ยวมาดูนะครับสายพันธุ์สองห้าหนึ่งกันบ้างนะครับ สองห้าหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับนี่ การหยดของเขาจะหยดเร็ว นะครับก็เม็ดใหญ่เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่นะครับถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับก็คือลิตรครึ่งเนาะเดี๋ยวดูอีกสักต้นหนึ่ง นะครับดูหน้าสูงกันบ้าง นี่ อันนี้ก็ถือว่าไหลดีอยู่นะครับยังหยดดีอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะ เต็มถ้วยหรือเปล่าวันนี้นะครับก็ต้องมา มาลองลุ้นกันนะครับนี่ หน้ายางนะครับน้ำโอ้โหดู การไหลของเขานะครับเป็นเส้นสวยเลยนะครับ ใบก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับก็ยังไงก็สู้ๆกันนะครับชาวสวนยางพาราทุกๆท่านนะครับ